สรุปผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไตรมาสที่ หนึ่ง และ สอง ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดสกลนคร สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการกศน.อำเภอส่องดาว นำโดยนายสามิตรแก้วกา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอส่องดาว ได้ดำเนินงานการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อตอบสนองนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ ยุทธศาสตร์การดำเนินงาน สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ และนโยบายจุดเน้นการดำเนินงาน การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งมุ่งตอบสนองนโยบายของรัฐและความต้องการของประชาชนในเขตพื้นที่อำเภอส่องดาวเป็นสำคัญการศึกษาขั้นพื้นฐานตามที่สำนักงานกศน.ได้มีนโยบายต่อเนื่องด้านการศึกษานอกระบบให้คนไทยที่ขาดโอกาสพลาดโอกาสและด้อยโอกาสได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกันส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานเพื่อยกระดับการศึกษาของประชาชนตามนโยบายการจัดการศึกษาของประเทศซึ่งกำหนดหลักการของหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานไว้คือความเป็นเอกภาพของชาติมุ่งเน้นความเป็นไทยควบคู่ความเป็นสากลเป็นการศึกษาเพื่อปวงชนประชาชนทุกคนจะได้รับการศึกษาอย่างเสมอภาคและเท่าเทียมกันโดยสังคมมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาส่งเสริมให้ผู้เรียนได้พัฒนาและเรียนรู้ด้วยตนเองอย่างต่อเนื่องตลอดชีวิตโดยถือว่าผู้เรียนมีความสำคัญที่สุดสามารถพัฒนาตามธรรมชาติและเต็มศักยภาพความสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปปรับปรุงพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเองให้ดีขึ้นผลการดำเนินงานการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีผลการดำเนินงานดังนี้จำนวนนักศึกษาภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน ห้าร้อยเก้าสิบสาม คน มีผู้คาดว่าจะสำเร็จการศึกษาในภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คน เข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ครั้งที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน หนึ่งร้อยสิบแปด คน คิดเป็น เก้าสิบเจ็ดจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ กศน.อำเภอส่องดาวได้จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนโดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้พัฒนาตนเองตามศักยภาพพัฒนาอย่างรอบด้านเพื่อให้ความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งร่างกายสติปัญญาอารมณ์และสังคมเสริมสร้างให้ผู้เรียนมีศีลธรรมจริยธรรมมีระเบียบวินัยปลูกฝังและสร้างจิตสำนึกของการทำประโยชน์เพื่อสังคมสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขเช่นโครงการเรียนรู้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้โครงการเรียนรู้สู้ภัยโควิด สิบเก้า โครงการ เก้าสิบเก้า ปี สู่ปีที่ หนึ่งร้อย ต่อยอดการอบรมอาสายุวกาชาดเรื่องการปฐมพยาบาล รุ่นที่ ห้าร้อยยี่สิบสอง สนยี่สิบเก้า โครงการค่ายธรรมะ โครงการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โคกหนองนาโมเดล โครงการแข่งขันทักษะวิชาการกศน.อำเภอส่องดาว โครงการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย โครงการแข่งขันกีฬากศน.เกม เป็นต้น การศึกษาต่อเนื่อง กศน.อำเภอส่องดาวได้จัดการศึกษาต่อเนื่องให้กับประชาชนเพื่อให้ประชาชนได้เรียนรู้เกี่ยวกับการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพพัฒนาทักษะชีวิตและพัฒนาสังคมและชุมชนให้ประชาชนได้เห็นช่องทางการประกอบอาชีพหรือการต่อยอดอาชีพเดิมสามารถพัฒนาและพึ่งพาตนเองได้สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขสอดคล้องตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตโครงการส่งเสริมดูแลสุขภาวะและอนามัยของประชาชนในชุมชนขยับกายสบายชีวีการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนโครงการหลักประชาธิปไตยรู้สิทธิ์รู้หน้าที่รู้กฎหมายและการเลือกตั้ง การจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโครงการหน้าบ้านสวยหลังบ้านสวนโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนหนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพหลักสูตรการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผ้าครามจำนวนหกสิบห้าชั่วโมงโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนรูปแบบชั้นเรียนจำนวนสี่สิบสองชั่วโมงหลักสูตรช่างไฟฟ้าในอาคารช่างเชื่อมโลหะช่างปูกระเบื้องและช่างไม้โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนรูปแบบกลุ่มสนใจจำนวนยี่สิบชั่วโมงหลักสูตรอาหารขนมช่างตัดผมชายการทำผ้ามัดย้อมการปลูกเห็ดนางฟ้าและการปลูกเห็ดฟางการศึกษาตามอัธยาศัยกศน.อำเภอส่องดาวร่วมกับห้องสมุดประชาชนอำเภอส่องดาวมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนอำเภอส่องดาวได้เรียนรู้เพื่อจัดสภาพแวดล้อมสถานการณ์ปัจจัยเกื้อหนุนสื่อแหล่งเรียนรู้และบุคคลส่งเสริมให้ประชาชนได้เรียนรู้ตามความสนใจศักยภาพความพร้อมและโอกาสเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้เรียนครอบครัวชุมชนและสังคมเช่นโครงการส่งเสริมการจัดและให้บริการหนังสือสื่อหนังสือพิมพ์วารสารในกศน.ตำบลและห้องสมุดประชาชนห้องสมุดเคลื่อนที่ในโครงการอำเภอยิ้มและศูนย์ดำรงธรรมเคลื่อนที่บ้านหนังสือชุมชนจำนวนสิบสองแห่งในสี่ตำบลโครงการตะกร้าความรู้สู่ชุมชนอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านจำนวนสี่สิบสี่คนห้องสมุดเคลื่อนที่ชาวตลาดหนังสืออิเล็กทรอนิกส์อีบุ๊กและสนับสนุนกศน.ตำบลต้นแบบ ห้าดี พรีเมียมรางวัลผลงานดีเด่นของสถานศึกษาด้านการศึกษา กศน.อำเภอส่องดาวได้รับการคัดเลือกผลิตภัณฑ์สินค้ากศน.พรีเมียมระดับจังหวัดสกลนครตามโครงการขับเคลื่อนกศน.สู่กศน.ว้าวด้านที่ห้าหลักสูตรการทอผ้าคลุมไหล่ย้อมครามจากสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนครศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอส่องดาวขอขอบคุณสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดสกลนครนายวรสรป้อมชัยยานายอำเภอส่องดาวหัวหน้าส่วนราชการพ่อค้าประชาชนที่มีส่วนสนับสนุนการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยด้วยดีเสมอมาศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอส่องดาวขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้